สวัสดีครับ ผมแซน EpicNoob นะครับสำหรับวันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของเกม For Honor ผมได้รวบรวมข้อมูลมาแล้วก็นำมาแปลเป็นภาษาไทยนะฮะให้สำหรับคนที่เริ่มต้นเล่นเนี่ยได้เข้าใจในเกมง่ายมากขึ้น เพราะงั้นเนี่ยเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง ในเกม For Honor นะเป็นเกมสงครามของ 3 เผ่าพันธุ์ระหว่าง The Knight The Samurai และ The Vikings ซึ่งทั้ง 3 เผ่าพันธุ์นี้รบกันเป็นเวลานานมากแล้ว และไม่มีวันจบสิ้น และถึงแม้ว่าทำท่าจะจบลงเนี่ยก็ต้องมีคนคอยยุยงให้เกิดสงครามอีกครั้ง โดยที่ใน trailer ต่างๆเนี่ยก็เผยออกมาบ้างแล้วว่ามีอีกเผ่าพันธุ์ที่ชื่อว่าอพอลเลียนเป็นตัวยุยงให้เกิดสงคราม สงครามจึงต้องดำเนินต่อไป อันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องของเกมโดยสังเขปนะฮะเอามาย่อให้ฟังกัน ต่อมาเป็นเรื่องของโหมดในการเล่น For Honor นะฮะ ก็จะแบ่งเป็น 2 โหมดใหญ่ๆ ก็คือโหมดแคมเปญก็คือโหมดเนื้อเรื่องนั่นแหละ และก็โหมด Multiplayer โดยที่โหมด Multiplayer เนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็นโหมดย่อยๆ ก็มีโหมด Dominion Dominion Mode ที่เป็นการเล่นแบบ 4 ต่อ 4 นะฮะ สู้กันใน 3 เส้นทางหลักคล้ายๆเหมือนเกม MOBA แล้วก็คอยเข้าไปยึดพื้นที่ต่างๆอะไรไปเรื่อยๆ อีกโหมดต่อมาก็คือ Brawl Mode เป็นการเล่นแบบ 2 ต่อ 2 เน้นการต่อสู้ของฮีโร่แล้วก็จบเป็นรอบๆไปนะฮะ Duel Mode เนี่ยเป็นการเล่นแบบ 1 ต่อ 1 ต่อสู้กันแบบตัวต่อตัวด้วยฝีมือล้วนๆสำหรับคนที่แบบเปรี้ยวอยากท้า 1-1 อะไรเงี้ยก็จัดการกันได้เลย ต่อไปเป็น Skirmish Mode Skirmish Mode จะเป็นการเล่นแบบ team deathmatch นะฮะ ให้ผู้เล่นฆ่ากันเองแล้วก็เก็บแต้มไปเรื่อยๆ ด้วยการฆ่าฝ่ายศัตรูจนกว่าแบบแต้มจะครบ ก็เป็นฝ่ายชนะไป และอีกโหมดหนึ่งก็คือ Elimination Mode เป็นโหมดการเล่นแบบ 4 ต่อ 4 แต่ว่าให้คนที่เหลือรอดคนสุดท้ายในด่านเนี่ยเป็นทีมที่ชนะ และโหมดสุดท้ายก็คือ Faction War เป็นโหมดที่ให้ทำสงครามยึดพื้นที่โดยแข่งกันระหว่าง 3 เผ่าพันธุ์นะฮะ โดยที่ตัวเกมเนี่ยจะนับคะแนนเป็นแบบ cross platform คือรวมทั้ง PlayStation 4 PC แล้วก็ Xbox โอเค ต่อมาเนี่ยเรามาดูกันในเรื่องของคลาสในเกมกันบ้าง ในเกม For Honor ตัวละครจะถูกแบ่งออกเป็น 4 คลาสหลักด้วยกันนั่นก็คือ 1. Vanguard Vanguard เป็นฮีโร่สายสมดุลทั้งการโจมตีและป้องกัน 2. Class Heavy Class Heavy เนี่ยจะมีจุดเด่นอยู่ที่เรื่องของการโจมตีที่รุนแรง แต่ว่าโจมตีช้า เหมาะกับการป้องกันพวก Capture Point จากพวก AI นะฮะ 3. Class Assassin จะเป็นประเภทที่ว่องไวตัวบางตายง่ายนะฮะ แต่ว่ามีความรุนแรงในการโจมตีสูง ส่วนคลาสที่4เนี่ยเป็นประเภทคลาสไฮบริดนะฮะ ก็จะรวม 3 คลาสแรกเข้ามา แล้วก็จะเน้นแผนการรบเข้าไปช่วยด้วย แต่ต้องบอกไปก่อนนะครับว่าสำหรับคลาสไฮบริดเนี่ยตัวละครยังไม่มีข้อมูลออกมา แต่ก็เดี๋ยวจะนำภาพมาให้ดูกัน เรามาเริ่มกันที่ The Knight กันดีกว่า ใน The Knight จะมี 4 ตัวละครหลัก เริ่มจากตัวที่ 1 เลย The Warden The Warden เนี่ยเป็นคลาส Vanguard ที่มีความสมดุลทั้งการโจมตีและป้องกันนะฮะ มีอาวุธเป็น Two Hand Sword หรือว่าดาบถือ 2 มือ เป็นตัวละครที่เล่นง่าย มีสไตล์การต่อสู้ที่ยืดหยุ่น วิธีการเล่นเนี่ยง่ายมากคือตรงเข้าไปใส่อย่างเดียวเลยสำหรับจุดเด่นของตัวละคร The Warden นี่ก็คือถ้าโจมตีที่เอาไหล่กระแทกเนี่ยไม่สามารถป้องกันได้ และก็มีความสามารถในการก่อกวนสามารถปาของได้ ตัวละครที่ 2 The Conqueror เป็นคลาส Heavy นะฮะเป็นตัวละครที่มีเกราะหนาใช้อาวุธเป็นลูกตุ้ม ความยากในการเล่นเนี่ยอยู่ที่ระดับปานกลาง เป็นสไตล์แบบเน้นป้องกัน ถ้าเกิดว่าเปิดโหมดป้องกันเนี่ยจะป้องกันเองอัตโนมัติ จุดเด่นของตัวละคร The Conqueror ก็คือ ป้องกันการโจมตีด้วยการป้องกันพื้นฐาน และจะเก่งมากหากเปิดโหมดป้องกัน และก็มีท่าโล่กระแทกที่ไม่สามารถป้องกันได้ 3. The Peacekeeper เป็นคลาส Assassin ที่มีความคล่องตัวสูง โจมตีรุนแรง และใช้มีดคู่เป็นอาวุธ ความยากในการเล่นจะอยู่ที่ระดับปานกลาง สไตล์การต่อสู้เป็นสไตล์แบบ Counter Attack โดยที่ระยะโจมตีเนี่ยจะสั้น แต่ความคล่องแคล่วว่องไวจะเข้ามาแทนที่นะฮะ สำหรับจุดเด่นของตัวละคร Peacekeeper ก็คือโจมตีเร็วมาก และสามารถใช้มีดในการเปิดหรือปิดการโจมตีที่ทำให้เกิดเลือดออกได้ และก็ยังมีอีกความสามารถก็คือสามารถปัดการโจมตีได้สำหรับตัวละครที่ 4 ก็คือ The Lawbringer เป็นคลาสประเภทไฮบริดสำหรับตัวละครนี้เป็นอัศวินที่ใช้อาวุธเป็น polearm นะฮะหรือเรียกว่าหอกปลายขวาน โดยที่ดูจาก trailer แล้วเนี่ยระยะโจมตีน่าจะเป็นประเภทโจมตีกว้างมากและแข็งแกร่งอย่างแน่นอน มาต่อกันที่ The Samurai ตัวละครที่ 1 The Kensei The Kensei เป็นคลาส Vanguard นะฮะมีความสมดุลแต่ว่าอาจจะมีความช้ากว่าตัวละครอื่นๆ แต่ความช้านี้ถูกแทนที่ด้วยระยะการโจมตีที่เพิ่มมากขึ้นนะฮะส่วนตัว The Kensei เนี่ยมีอาวุธเป็นดาบ samurai ความยากในการเล่นเนี่ยอยู่ที่ระดับปานกลาง มีสไตล์การต่อสู้ที่ยืดหยุ่น และมีระยะการโจมตีที่ดีมาก จุดเด่นของตัวละครนี้ก็คือการโจมตีหนักจากด้านบนเนี่ยไม่สามารถป้องกันได้ สามารถต่อสู้กับคนหลายคนพร้อมกันได้ แล้วก็มีการโจมตีที่ต่อเนื่อง ตัวละครที่ 2 The Shugoki เป็นคลาสประเภท Heavy พลังชีวิตสูง การโจมตีเป็นวงกว้าง แต่จะช้าทั้งการเคลื่อนไหวและการโจมตี เล่นง่าย สไตล์การต่อสู้เน้นไปที่การหยุดการเคลื่อนไหวนะฮะ แล้วก็โจมตีหนัก ส่วนจุดเด่นของตัวละครนี้สามารถชาร์จโจมตีได้ และการโจมตีเบาไม่สามารถทำให้ถอยหรือหยุดได้ ตัวละครที่ 3 The Orochi ตัวละครนี้เป็นคลาส Assassin เป็นตัวละครที่เน้นการโจมตีสวน แต่ว่าต้องการทักษะด้านการควบคุม แล้วก็เก่งในด้านของการป้องกันนะฮะ ความยากในการเล่นของตัวละครนี้อยู่ที่ระดับยากนะฮะ สไตล์การต่อสู้เป็นแบบนักสู้เป็น Assassin ผสมกัน แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้การโจมตีสวนเท่านั้น จุดเด่นของตัวละครนี้ก็คือการโจมตีเบาเนี่ยรวดเร็วมาก หลังจากหลบแล้วสามารถโจมตีได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็สามารถปัดการโจมตีได้ และก็มาถึงตัวละครที่ 4 ของ The Samurai ก็คือ The Nobushi เป็นคลาสประเภทไฮบริดนะฮะสำหรับตัวละครนี้เป็น samurai ที่ใช้อาวุธเป็นง้าว ส่วนข้อมูลตอนนี้ยังไม่มีอะไรออกมาเพิ่มเติม ก็ให้ดูภาพตัวละครกันไปก่อนละกัน โอเค และสุดท้าย The Vikings The Vikings ก็จะมี 4 ตัวละครเช่นกัน ตัวละครแรกคือ The Raider The Raider เป็นคลาส Vanguard นะฮะ ตัวละครใช้อาวุธเป็นขวานขนาดใหญ่ เล่นง่าย สไตล์การต่อสู้เน้นไปทางการหยุดการเคลื่อนไหว มีพลังโจมตีที่สูงมาก จุดเด่นของตัวละครนี้ก็คือการโจมตีต่อเนื่องไม่สามารถป้องกันได้ แต่ต้องทำการเปิดโซนก่อน แล้วก็การโจมตีและการขว้างปาของเนี่ยทำให้ศัตรูติด stun ความสามารถในการขว้างปาสิ่งของก็จะสูงมาก ตัวละครที่ 2 The Warlord The Warlord เป็นคลาสประเภท Heavy ตัวละครใช้อาวุธเป็นดาบโล่ ช้าแต่ว่าแข็งแรง สามารถโจมตีสวนได้ดีแม้การโจมตีจะแรงก็ตาม ความยากในการเล่นอยู่ที่ระดับปานกลาง สไตล์การต่อสู้เป็นแบบโจมตีสวนเคาน์เตอร์ไป แล้วก็มีระยะการโจมตีที่สั้น จุดเด่นของตัวละครนี้ก็คือมีคุณสมบัติของการป้องกันในการโจมตีทั้งเบาและหนักทำให้โดนโจมตีเบาลง สามารถเปิดโหมดป้องกันได้ และถ้าหัวโหม่งหรือ Headbutt เนี่ยไม่สามารถป้องกันได้ ตัวละครที่ 3 The Berserker เป็นคลาสสาย Assassin ใช้อาวุธเป็นขวานเล็กคู่ ความยากในการเล่นอยู่ที่ระดับยากมาก สไตล์การต่อสู้เป็นแบบก่อกวนยืดเยื้อ การโจมตีเนี่ยจะเป็นระยะสั้นแต่ว่ามีความว่องไว จุดเด่นของตัวละครนี้ก็คือการโจมตีสามารถโดนได้หลายตัวในหนึ่งครั้ง สามารถชาร์จโจมตีได้และสามารถปัดการโจมตีได้ ตัวละครสุดท้ายของ The Viking ก็คือ The Valkyrie เป็นคลาสประเภทไฮบริดสำหรับตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ใช้อาวุธเป็นหอกและโล่ ส่วนข้อมูลตอนนี้ยังไม่มีอะไรออกมาเพิ่มเติมครับ ก็ดูภาพกันไปก่อนละกัน และนี่คือฮีโร่ทั้งหมดในเกมนี้ ซึ่งแต่ละฮีโร่เนี่ยสามารถเซตท่า อาวุธ เกราะ และสไตล์การต่อสู้ในเกมได้ ซึ่งทำให้แต่ละตัวละครเนี่ยมีชุดและท่าทางที่ต่างกันออกไป เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสิ่งที่ต้องรู้ในเกม For Honor ซึ่งจะเปิดให้บริการวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2560 และสำหรับตัวเกมนั้นจะวางขายบน Uplay และ Steam สามารถเข้าไปซื้อมาเล่นกันได้เลยนะฮะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อน ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็อย่าลืมที่จะกดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นคลิปใหม่จาก Epicnoob ก่อนใคร และเพื่อนๆถ้าอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเกมอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ